นี่เลยครับ ตรงนี้เลยรดน้ำก่อนซิปั๊บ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 ใหญ่ไหมโอ้โหโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมโอ้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยต้นวีนัสเย้เท่ถือว่าได้ act นะเนี่ยเอาดี นี่ครับเดี๋ยววางไว้เหลี่ยมนี้เดี๋ยววางไว้เหลี่ยมนี้เลยเอาแบบเท่ๆโอเคนี่ครับเหลี่ยมนี้เลยแบบเท่ๆแบบเดินได้ act อ่ะเอาดีอ่ะสัตว์ลีแล้ว โอ้ยมันจะได้เหรอวะ เปิดน้ำลายยืดแล้วเนี่ยยาวๆครับยาวๆไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ย เอ้ยไอ้ เอาดี ไอ้โอ้ไม่ได้เปิดกล้องโอ้ยแต่ทีนี้อัดไว้ได้อัดไปวะเฮ้ยอัดไว้อัดไว้อัดไว้ เฮ้ย ไอ้แพ็ค basic โอ้ shit โอเค สิ่งที่ผมทำมาครับตอนนี้ผมได้มันมาสักทีครับ โอ้ผมเปิดแบบหลายแบบประมาณ 500-600 อันได้เลยครับแบบผมผ่านพรีเมียมมาหลายอันมากๆเมื่อกี้คือใช้พรีเมียม3อันซึ่งไม่ได้เปิดได้จากพรีเมียมด้วยนะไอ้เจ้าอันเนี้ยเปิดได้จากแพ็ค basic นะครับและยังไม่ได้อันเดียวไม่พอนะผมได้โลตัสอีก2อัน oh my god ตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่ได้แล้วหมดหวังแล้วว่าอุ้ยวันนี้ผมมาว่ะท่านผู้ชมผมจะได้เอาต้นไม้กินคนมา act แล้วเอาดูแม่เอาไว้วางไว้ตรงไหนดีแบบต้องได้ act เท่ๆเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้โซนตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเจ้ากรตรงนี้นะครับเอาแบบวางสง่าสง่าเลยอะเอาแบบได้ act อะ เอาดีว่าผมควรที่จะเปลี่ยนโซนข้างหน้านี้เป็นแบบเป็นเหมือนตู้โชว์อะ อยากอวดแต่ตู้โชว์ เดี๋ยวผมขอปลูกไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอเอาทำให้มันเผื่อแบบว่าให้มันโตด้วยนะครับเกอร์ไปเลยครับแล้วเอาโลตัสวางปึ๊บ ปึ๊บถ้าเกิดว่าเป็นอันใหญ่2เนี่ยนะครับผมก็จะมาวางข้างหน้าแบบเท่ๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดได้แบบนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับได้ต้นใหญ่ไหมครับรู้สึกว่าได้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะฮะโอเคได้ต้นใหญ่ ดีมากอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นเล็กนะครับโอเคมีต้นใหญ่กับต้นเล็กนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไอ้ต้นวีนะเนี่ยเปิดได้จากแพ็คพรีเมียมใช่ไหมครั้งนี้มันแพ็ค basic มันมาว่ะอุ้ยถือว่าแบบ ได้เหมือนกันนะครับผมเองก็ไม่ย่อท้อเปิดอย่าง <laughs> เปิดจนได้โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายต้นนี้มาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวเองต้นเล็กอะเอาต้นใหญ่มาไว้ข้างหน้าก่อนละกันนะครับเอาไว้ act นี่มาฮะต้นใหญ่2ต้น อยากวางมุมไหนดีเอาวาง มุมนี้ได้ไหมวางแทนเดี๋ยววางแทนนี่เลยฮะ coconut นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน coconut เป็นต้นนี้แทนจะได้แบบ สวยๆงามๆหน่อยนะ นี่อุ้ยเท่เท่เท่ไหมเท่ไหม เท่นะเอาดีท่านผู้ชมโคตรเท่นะครับวางแอคตรงนี้เลยนี่มาเห็นปะ มานะมานะมานะอย่างนี้มานะถึงเวลาแล้วครับต้นวีนัสนี่ต้นไม้กินคนของผมมาขอแบบต้นแบบใหญ่ๆเลยอะคาดหวังมากครับต้นนี้แบบใหญ่ๆเลยนี่เลยครับตรงนี้เลยถึงไหมระยะ ถึงนะครับรดน้ำก่อนซิ ปั๊บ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 ใหญ่ไหมอู้ อู้ โคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม อู้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยต้นวีนัสเย็ดเคถือว่าได้แอคนะเนี่ยเอาดี นี่ครับเดี๋ยววางไว้เหลี่ยมนี้เดี๋ยววางไว้เหลี่ยมนี้เลยเอาแบบเท่ๆเอาดี ความภาคภูมิใจของความพยายามมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ my god คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมลงคลิปเปิด50อันไปเปิด100อันไปนะฮะครั้งนี้จริงๆต้องเป็น150ใช่ไหมแต่ผมแบบคือแบบเอาจริงๆคือหมดหวังแล้วแหละเอาจริงคือหมดหวังแล้วแหละนี่พูดเยอะเลยพอได้แล้วพูดเยอะจริงโอเคนี่ครับเหลี่ยมนี้เลยแบบเท่ๆแบบ เดินได้แอคอะเดี๋ยวขออนุญาตพื้นที่นะขออนุญาตนะพื้นที่เคลียร์พื้นที่นิดนึงครับวิแล้วก็ไข่อู้ไข่พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดไข่ด้วยเลยนะครับแบบผมดวงดีอะก็แบบเปิดไข่ด้วยเลยขอแบบหมีได้ปะ ได้วัวครับ นี่ได้อะไรได้ไก่โอเคถือว่าราคาดีอยู่ครับไก่ถือว่าช่วยได้ดีครับเป็นการช่วยทำให้ไข่เราฟักเร็วนะครับโอ้ในที่สุดก็มีมาประดับ ประดับสวนสักที แม่แบบ มันก็แบบว่านะความพยายามอะนะ <chuckles> พูดใหญ่เลยว่ะพอได้แล้วมันพอแบบไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพอได้มันพูดเยอะโอเคครับประมาณนี้ โอเคโอ้ในสุดความพยายามของผมนะจริงๆผมไม่ต้องเก็บผลผลิตอะไรอื่นแล้ว จริงๆดูผมกดใจไว้เยอะมากผมกดใจเอาไว้เพื่อแบบทำ quest อะไรอย่างเงี้ย นะกดใจไปเยอะมากครั้งนี้ผมไม่ต้องแล้วได้แอคได้อะไรเลยเนี่ยหรือว่าผมจะเอาโซนนี้เป็นโซนแบบต้นพริกดีเอาสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะครับนี่คือเอาตกแต่งแล้วนี่คือเราเอาตกแต่งแล้วนะฮะนี่คือเราเอาตกแต่งแล้ว อุ้ยต้องห้าม เผลอพลาดลบนะฮะ ลบมาทีนี้แบบ บอกเลยว่าที่ทำมาคือศูนย์ ผมมีต้นพริกที่ยังไม่ได้ปลูกอีกนี่หว่านะครับเดี๋ยวเราปลูกต้นพริกด้วยนะต้นพริกเนี่ยราคาประมาณ1 ล้านนะ เดี๋ยวเราปลูกต้นพริกด้วยเลยครับหรือว่ารีวิวพริกไปในตัวด้วยมันไม่ใช่โคตรเท่แต่มันคือเท่ระเบิดนะเว้ยแหมเอาดี หรือว่าผมย้ายอันนี้มาตรงนี้ดีท่านผู้ชมเอาแบบมุมแบบเท่ๆป่ะเนี่ยเอาอย่างนี้ก็เท่นะ ใช่ไหมแบบได้โชว์ได้อะไรอ่ะแบบเด่นๆอ่ะอุ้ยนี่ครับลูกผลออกมาแล้วไหนดูซิขออนุญาตดูผลหน่อยนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเก็บอะไรไว้แล้วได้แค่นี้ก่อนอีเวนต์ปิดก็พอใจละโอเค ปึ๊บเก็บมานี่ นี่เดี๋ยวเราเอาผลผลิตเขาไปขายแป๊บนึงนะฮะขอขายผลผลิตเขาก่อน ได้เท่าไหร่ โอ้โหลูกละ40,000สมแล้วฮะราคามันต้องดีสิใช่ไหม ขออนุญาตนะ เซิร์ฟปกติเอาไปแอคเลยมาวิ เข้าในเซิร์ฟแล้วเอ้าทำไมหันหน้าไปฝั่งนู้นหุ้ยปากมันขยับด้วยหรอ หุ้ยปากมันขยับด้วยอ่ะ แหมเท่จริงๆเฮ้ยแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวก่อนนะ หัวแกหายไปไหน ถ้าหัวหายอย่างนี้ก็ส่ง quest ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย ถ้าหัวหายคือส่ง quest ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมหรือว่าหัวมันมาอยู่ตรงนี้ เพื่อเป็นการฉลองครับที่ผมได้ต้นไม้กินคนมานะผมก็เลยทำการแจกสัตว์เลี้ยงนะฮะทั้งหมด10ตัวอุ้ยแล้วในเซิร์ฟนี้มีแต่เด็กรุ่นใหม่ด้วยหรอเวลาครับเจตจำนง ของความเกลือนะครับนี่ผมจะให้คนนี้ก่อนเลยอ่ะแจกหมูไปก่อนแล้วกันครับเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่ครับผม ให้หมูให้หมูเด็กใหม่ให้หมู นี่ใจดีใจดีนี่เขามีหมาแล้วนะครับเขามีหมาที่สุ่มแล้วใช่ไหมอ่ะหมากับแมวต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมอันนั้นหมาสีเหลืองอ่ะแมวสีเหลือง ให้ไปด้วยกันเลย นะครับอ่ะนี่ หมาสีเหลืองให้กับแมวสีเหลือง ให้ไป ใช้เลยนม นี่มาแล้วครับแมวผมเองโอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมมาให้เพราะว่าผมได้ต้นไม้กินคนแล้วไงผมแบบสบายใจแล้วต่อไปไหนดูบ้านนี้ซิบ้านนี้มีกระต่ายมีแมว นะครับมีกวางด้วยกวางนี้ต้องอยู่คู่กับนี่กระต่ายดำกระต่ายดำก็เขามีกระต่ายแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาหมูให้เขาแล้วกันนะครับเอาหมูให้บ้านนี้เดี๋ยวดูชื่อบ้านนี้ก่อนสิว่าบ้านนี้เขาเป็น อะไรอ๋ออุ้ย แสดงว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเหรอสองคนนี้เขาเหมือนว่าเขาเป็นแฟนกันนะเขาใส่แบบใส่หมวกคู่อะไรเงี้ยอุ้ยเอาดีงั้นก็เอาหมูไปคู่เลยแล้วกันคู่รักคู่นี้ ให้หน่อยครับให้หน่อย หยิบให้หมูครับให้หมู ให้หมูให้หมูตรงนี้ครับยังเหลือกระต่ายดำ อุ้ยอันนี้มีไก่มีกระต่ายแหละ เขาขาดสีสันนิดนึงครับกวางอะ นี่เอ็งเอากวางไปไอ้หนุ่ม ผมให้ครับ เอา เอากวางวางเลยหนุ่ม อะไรสวยเอาวางเลยเอาวางเลย แจ้งโอเคไม่เป็นไร โอเคครับหุ้ย นี่มีกระต่ายมีหมาอุ้ยมีกระต่าย2ตัวเลยเหรอเอ็งเปลี่ยนบ้างก็ได้นะ โอเคครับบ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมเอาวัวให้เขาเลยนี่เอาวัวไปไอ้หนุ่ม หนุ่มเดินมานี่หนุ่มเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เดี๋ยวผมไปเผลอไปเก็บไง นะครับเดี๋ยวผมเผลอไปเก็บไอ้นี่เขาอ่ะเดี๋ยวให้อย่างนี้เลยกัน นี่เผลอเก็บด้วย ให้วัวเข้าไป โอเคอันนี้ผมให้ครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วนะฮะเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยโอ้เหลือแมวครับผมมีกวางอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนดิว่าใครที่ยังไม่มีกวางอุ้ยนี่อันนี้คือมือใหม่เลยนี่ผมให้คุณเอดีกว่านี่เพิ่งจะมือใหม่เพิ่งจะ open มาเลยอุ้ยเขาเอานี่มาให้ครับเขาเอาเป็นแอปเปิลมาให้โอเคขอบคุณครับ อุ้ยแอปเปิล14 โลลูกเบลเลอร์ Thanks so much โอเคครับถือว่าแลกเปลี่ยนกัน Thanks so much bro แล้วก็เดี๋ยวผมเอาของให้เด็กรุ่นใหม่หน่อยดีกว่านี่ครับเขามีตังค์อยู่เท่าไหร่มีตังค์อยู่ทั้งหมด 10,000 นะฮะเดี๋ยวเราหาของมาให้เขาดีกว่าเฮ้ยนี่ไง ดูซิว่าลูกนี้ขายได้เท่าไหร่ ถ้าขายได้แพงเดี๋ยวผมให้เขาเลย อุ้ย 1,000,000 โอเค นี่ผมเอาลูกนี้ให้เขาเนี่ยดูซิเดี๋ยวดู reaction เขา ว่าจากเงิน 13,000 นะฮะ <laughs> ได้อันนี้ไป ได้มา 1,000,000 ดูดิว่าเขาจะทำได้ยังไงนะครับ กิฟให้ นี่ yourself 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 bro yourself ฉันให้นายไปขายอ่ะ นายลองเอาไปขายสิดูเขาเอาไปขายแล้วผู้ชมเอาไปขายแล้วเอาไปขายแล้ว เงินจาก 13,000 คิดเงิน ปึ๊บ 1,400,000 <laughs> ไหนดู react เขาสิคนนี้หนุ่มน้อยผมเห็นเขาเริ่มใหม่ไงตอนที่ช่วงที่ผมเริ่มเนี่ยก็มีคนให้ผมเหมือนกันนะ นี่เรียกว่าให้รุ่นสู่รุ่นครับสืบทอดกันไปโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ผมได้ต้นวีนัสมาแล้วเนี่ยแค่นี้ผมพอใจแล้วแล้วก็ในอัปเดตข้างหน้านี่มันจะมีตอนกลางคืนมาด้วยนะ ก็ต้องรอดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ บุยฮะ